เริ่มจากแรงอธิษฐานอันแรงกล้านะครับจึงทำให้อยากจะไหว้แล้วก็อยากจะอธิษฐานกับองค์เจ้าแม่กวนอิมจึงชวนกันว่าจะไปที่ไหนกันดีสรุปก็คือเราไปกันที่เกาะสีชังดีกว่านะครับเพราะว่ามีคนบอกว่าที่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์ดีแท้แล้วก็จะรออะไรอยู่ล่ะครับมุ่งหน้าสู่เกาะสีชังทันทีระยะทางประมาณ110กิโลนะครับใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงก็มาถึงเกาะสีชังนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์มีนักท่องเที่ยวเนี่ยครับมากันเยอะมากๆเลยทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติเพราะที่นี่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครมากนักนะครับท่าเรือข้ามฟากคนละ50 บาทนะครับต่อเที่ยวนะครับไปกลับก็100 บาทพอดีแต่แนะนำนะครับให้ไปค้างที่นั่นสักคืนหนึ่งเพราะว่าตอนเช้าเราจะได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นที่พระตำหนักแล้วก็พระอาทิตย์ตกตอนเย็นนะครับที่จุดชมวิวแล้วก็ตอนกลางวันเนี่ยอากาศร้อนมากๆเลยควรจะออกเที่ยวตอนประมาณสัก4 โมงเย็นดีกว่า ที่นี่มีมอเตอร์ไซค์ให้เช่านะครับแล้วก็3ล้อไว้บริการสำหรับนักท่องเที่ยวด้วยแต่ถ้าอากาศไม่ร้อนนะครับแนะนำให้เช่ามอเตอร์ไซค์ดีกว่าแต่ถ้าขาดอากาศร้อนๆเนี่ยก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับราคาก็ประมาณ250 บาทเหมือนกันนะครับ ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเกาะสีชังเลยก็ว่าได้นะครับนักท่องเที่ยวรวมทั้งทุกคนที่เดินทางมาเที่ยวเนี่ยแล้วก็มาทำงานหรือว่ามาธุระต่างๆบนเกาะสีชังเนี่ยล้วนต้องเดินทางมาสักการะบูชาเจ้าพ่อเขาใหญ่โดยมีความเชื่อว่าถ้าได้มาไหว้ติดต่อกัน3 ปีเนี่ยจะสมปรารถนาในสิ่งที่ขอนะครับเมื่อเสียงเล่าขานนะครับถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็สมหวังสมปรารถนานะครับในสิ่งที่ขจรไปทั่วประเทศนะครับทั่วต่างประเทศด้วยนะครับต่างคนนะทางเดินทางมามากยิ่งขึ้นนะครับแต่สำหรับชาวเรือนะครับที่สัญจรผ่านน่านน้ำแถวนี้นะครับย่อมรู้ดีว่าการได้มากราบไหว้ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นั้นเนี่ยเป็นสิริมงคลต่อการออกเรือจะทำมาหากินด้วยนะครับเพราะว่าความเป็นมาขององค์เจ้าพ่อนั้นน่ะถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มหัศจรรย์นะครับของชาวจีนโพ้นทะเลนู่นนะฮะจากรุ่นสู่รุ่นนะครับอย่างแท้จริงเลยนะครับจารึกในจารึกจีนนะครับโบราณเนี่ยฮะนายอุ้งเซ็งแซ่อึ้งนะครับขณะที่มาจอดเรือทอดสมออยู่ที่หน้าเกาะสีชังเนี่ยได้เห็นแสงไฟอยู่บนเขานะฮะจึงปีนขึ้นไปดูนะครับบนรูปหินย้อยลักษณะเหมือนศีรษะนะครับคนทรงตามตำราเป๊ะเลยนะครับถือว่าเป็นรูปเจ้าพ่อที่เกิดขึ้นเองจากธรรมชาตินะครับอยู่ในถ้ำเขากลางทะเลแล้วก็หันหน้าไปทางทิศตะวันออกมีน้ำอยู่ข้างหน้านะครับตามที่ชาวจีนโบราณเชื่อถือกันนะครับถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็มหัศจรรย์มากๆเลยนะครับ
ป้า สระอันนั้นเขาเรียกเขาทำอะไรอ่ะป้า
อ่างเก็บน้ำฝนจ้ะ
อ่างเก็บน้ำฝนเหรอหมายถึงว่ามันจะมีเฉพาะหน้าฝนใช่ไหม
จ้ะบางทีฝนตกก็มีเพราะหน้าฝน ถ้าฝนไม่ตกก็ไม่มีน้ำ
อ๋อ เป็นน้ำจืดใช่ไหม
จ้ะ
อ๋อเขาจะเป็นอ่างเก็บน้ำจืด แล้วที่นี่น้ำที่นี่เขาเอามาจากไหนครับป้า
บางทีเขา
เขามีรถมาเรือมาส่งเหรอ
มีเรือมาส่งทีเขามาส่งเขาก็ซื้อแล้วก็เขาก็ปั๊มขึ้นมาข้างบน
อ๋อ
การสักการะบูชาศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับ จุดธูป25 ดอกนะครับ คุกเข่าต่อหน้าองค์เจ้าพ่อกล่าวออกเสียงหรือกล่าวในใจทั้งสองอย่าง จากนั้นก็กล่าวชื่อจริงนามสกุลจริงขอบารมีของเจ้าพ่อเขาใหญ่เนี่ยคุ้มครองนะครับ แล้วก็ขอพรจากเจ้าพ่อเขาใหญ่ตามที่ใจต้องการหรือบนบานในสิ่งที่เราประสงค์ก็ได้นะครับ การปักธูปนะครับเริ่มต้นที่จะ เข้าทางหน้าประตูองค์ศาลนะครับ หรือที่เขาเรียกว่ามึ่งซึ่งนะครับ ด้านซ้าย1ดอกหรือครับด้านขวา1ดอก จากนั้นก็ปักที่หน้ากระถางองค์เจ้าแม่ทับทิมจำนวน3ดอก แล้วค่อยปักที่กระถางธูปหน้าองค์เจ้าพ่อเขาใหญ่จำนวน3ดอก แล้วจึงปักที่เจ้าพ่อภูผาอีก3ดอกต่อมาให้เดินขึ้นไปยังถ้ำศาลเจ้าพ่อเฮ่งเจียนะฮะแล้วก็ปักธูปกระถางนะครับหน้าถ้ำเจ้าพ่อเฮ่งเจียจำนวน5ดอก หรือที่เรียกว่าไหว้ฟ้าดิน จากนั้นก็ปักหน้าองค์เจ้าพ่อเฮ่งเจียนะครับ3ดอกนะครับ แล้วก็ปักที่กระถางองค์แม่ย่า3ดอก และจึงไปปักที่กระถางธูปของปู่ฤาษีอีก3ดอกนะครับ โดยการวนเข้าไปทางด้านขวานะครับ เมื่อเสร็จสิ้นจากการ ถ้ำเจ้าพ่อเฮ่งเจียแล้วนะครับ ก็นำแผ่นทองนะครับที่ได้มาปิดที่องค์เจ้าพ่อเขาใหญ่ แล้วก็เติมน้ำมันตะเกียงนะครับ ภายในถ้ำเขาใหญ่เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ แล้วก็การขอพรเทพขององค์เจ้าพ่อเขาใหญ่เนี่ยมีความเชื่อในด้านต่างๆ แตกต่างกันออกไปนะครับ เขาบอกว่ามึงซึ่งเนี่ยเทพที่ดูแลอันศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็นการขออนุญาตเข้าไปสักการะองค์เจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับ แล้วก็เจ้าแม่ทับทิมเนี่ยเทพธิดาแห่งท้องทะเลนะครับ ขอพรให้เดินทางข้ามทะเลด้วยความปลอดภัยแล้วก็ค้าขายดี เจ้าพ่อภูผาเทพแห่งขุนเขานะครับ ขอพรความมั่นคงแข็งแรงนะครับ การประกอบธุรกิจให้เป็นประสบความสำเร็จที่ดีนะครับ และก็การไหว้ฟ้าดินนะครับ เพื่อขอพรให้ฟ้าดินคุ้มครอง และก็เสริมสร้างสมบูรณ์พูนสุขให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองตลอดไป เจ้าพ่อเฮงเจียนะครับ ขอพรในความสำเร็จนะครับ ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ การเงินคล่องแคล่วแล้วก็ว่องไว อาชีพราชการ แล้วก็เป็นนักธุรกิจนะครับ แล้วก็มีนักธุรกิจนะครับมากราบไหว้กันจำนวนมากเลยนะครับ หลังจากไหว้องค์เจ้าพ่อเขาใหญ่เสร็จแล้วนะครับ ก็ 11 โมงพอดี จึงเดินทางต่อด้วยรถ3ล้อให้เช่าเหมาลำนะครับ สู่จุดชมวิวอิสริยาภรณ์หรือที่รู้จักกันในนามเขาขาดนะครับ แล้วก็เริ่มที่จะหิวแล้วด้วยนะครับ จึงแวะทานอาหารกันก่อน ก่อนที่จะไปชมวิวสวยๆกันต่อนะครับ
คุณผู้ชมครับทางด้านหลังของผมเนี่ยฮะเป็นจุดชมวิวนะครับเนาะที่เรียกกันว่าช่องอิสริยาภรณ์นะครับเนาะซึ่งเป็นช่องเขาขาดนะครับเนาะที่มาบรรจบกันตรงนี้พอดีเลยนะครับเนาะแล้วก็เป็นในสมัยของรัชกาลที่5นะครับนะพระสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับนะถ้าได้มาแลประทับที่นี่นะฮะถือว่าเป็นจุดนี้เป็นจุดที่สวยงามอีกจุดหนึ่งนะครับเนาะทางด้านหลังของผมนะฮะนะเป็นช่องเขาขาดเลยนะครับคุณผู้ชมครับทางด้านหลังเป็นทะเลนะครับเนาะแล้วก็เป็นช่องที่แบบว่าเป็นหน้าผานะครับเนาะแล้วก็น้ำเนี่ยก็จะไหล แบบ ขึ้นอ่ะสวยงามมากๆเลยนะฮะถ้าลงไปดูข้างล่างนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็บรรยากาศทางด้านหลังของผมนะฮะน่าจะมีแจ็คสเปโร่นะครับเนาะหนึ่งคนนะฮะนะที่นะครับตอนนี้ยืนถ่ายรูปอยู่ทางด้านหลังของผมนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับเนาะที่สวยงามเนาะแล้วก็สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวนะครับนะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับในเกาะสีชังนะครับเนาะที่มีนักท่องเที่ยวมากันค่อนข้างที่จะเยอะมากมายเลยนะครับเนาะถ้าเกิดใครที่มานะฮะนะส่วนมากเนี่ยถ้าเกิดเป็นสามล้อตุ๊กๆเนี่ยจะพามาที่นี่นะครับเนาะถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งก็แล้วกันนะครับที่สามารถทำให้นักท่องเที่ยวนะครับนะมากันเยอะมากแต่ตอนนี้เนี่ยอากาศมันร้อนมากๆเลยนะครับเนาะอุณหภูมิค่อนข้างตอนนี้ช่วงกลางวันเนี่ยอากาศร้อนมากแล้วก็ ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยยังไม่สามารถที่จะออกไปถ่ายรูปหรือว่าชมวิวกันนะครับเนาะแล้วก็จุดนี้นะฮะน่าจะมองพระอาทิตย์ตกดินนะฮะทางด้านนู้นนะครับเนาะตอนในช่วงเย็นๆเนี่ยพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยสวยงามมากๆเลยคุณผู้ชมฮะรับรองได้เลยนะใครที่มาตรงนี้นะครับจะประทับใจในจุดชมวิวจุดนี้ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ป้าชื่ออะไรนะครับ
ป้าอีทค่ะ
ป้าอีทนะโอ้ชื่อเดียวกันเลยกับผมเลย
ค่ะ อ๋อ
ผมก็ชื่ออีทเหมือนกัน
อ๋อ
ครับผม
ค่ะ
คุณป้าสอบถามนิดนึงที่เนี่ยมัน บรรยากาศมันอย่างเงี้ยแล้วช่วงไหนฮะที่บรรยากาศที่น่าเที่ยวในที่สุดหรือว่าบรรยากาศสวยงามที่สุดครับ
จริงๆแล้วอ่ะ
ครับ
ทะเลหน้าร้อนมันก็จะอีกแบบหนึ่ง
อ่าใช่ อืม
น้ำก็จะใสแต่ถ้าด้วยความที่เป็นคนไทยอะ
ครับ ครับ
จะไม่ชอบมาร้อนๆ
อืมใช่ใช่โอ้โห
ใช่ไหมอ่ะกลัวแดด
ใช่
ใช่ทีนี้ป้าก็จะเรียนให้คุณทราบว่าถ้าเกิด มิถุนา
ครับ
ฝนมันจะตกอากาศมันก็จะซอฟต์ลงหน่อย
อืม ครับใช่
ต้นไม้มันก็สวยงามสะพรั่ง
อืมใช่ใช่
จริงๆแล้วสีชังเนี่ยเรามาได้ทุกหน้า
แต่ที่ถ้าเกิดนักท่องเที่ยวเวลาเขามาเนี่ย
ค่ะ
เขาจะต้องอยู่ช่วงเย็นๆเลยใช่ไหมอยู่ถ้า
ตรงนี้
ให้ที่ดีที่ดีๆก็คือหมายถึงว่าดูพระอาทิตย์ตกน้ำทะเลเลย
ตรงนี้สวยที่สุด
สวยที่สุดเลยใช่ไหม
ใช่ เนี่ยช่องเขาขาดนะคะจะมีป้ายอยู่นะคะ
อืม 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 มันขาดลักษณะยังไงครับป้า
ชื่อขาดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยชื่อ
มันเป็นแหว่งเข้ามาอะเว้าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แต่เรามองเราอยู่บนบกเนี่ยเราจะไม่เห็นแต่ถ้าเรานั่งเรือออกไป
อืมอืม อืม อืม
เพราะว่าลูกชายป้าเขาเป็นนักเรียนโรงเรียนชุมพลจ่าทหารเรือ
อืม อืม อืมอืมอืม ครับ
เวลาตอนที่เขาฝึกภาคทะเลเขาจะบอกว่าเขาเข้าใจแล้วทำไมถึงช่องเขาขาดชื่อว่า
อืมอืม อืม
เขาขาด
อือฮึ
ถ้าเขามองจากทะเลเข้ามา
อือฮึ
ภูเขามันจะขาดออกจากกันเลยมันจะเป็นอ่าวเข้ามาจริงๆแล้วอย่างภูเขามันจะต้องแบบนี้ใช่ไหม
อ๋อ อืมอืมอืม ใช่ใช่ใช่
นั่นแหละ
อ๋อ
จะเป็นแบบนั้นนะคะ
ว่าแล้วลมทำไมตรงนี้ลมมันแรงเพราะว่ามัน
มันมี เป็นอ่าวเข้ามา
ใช่ไหม อืม
ถ้าหน้าร้อนลมจะเย็นตรงเนี้ยก็คือเขาเรียกหน้าลมนอก
ครับ อือฮึ อืม
หน้าร้อนนะสำหรับคนเกาะเนี่ยคนทะเลจะเรียกว่าลมนอก
ครับ ครับ อือฮึ
ลมจะพัดอย่างเงี้ยทั้งวันทั้งคืน
อือฮึ อืมอือฮึ
แต่ถ้าหน้าลมในลมจะเข้าหน้าบ้านเราซึ่งจะเป็นหน้าหนาว
อ๋อ อ๋อ
นั่นน่ะ
มาจากทางนู้นใช่ไหมอ๋ออืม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 
ใช่จากท่าเรือที่คุณมา ลมจะตีมาแบบนี้
อื
แล้วก็สองถ้าเกิดมาเกาะสีชังจริงแล้วเนี่ยป้าจะแนะนำพระอาทิตย์จะขึ้นที่หน้าพระราชวัง
ม ครับครับ อือฮึ เดี๋ยว หมายถึงว่าพระอาทิตย์จะขึ้นทางนู้นและปกติ
ใช่ แล้วตกตรงนี้
จะขึ้นตรงนั้น อ๋อ
จะเป็นทุกวัน
อือฮึ
ไม่ว่าซีซั่นไหน
ครับ
ตกที่นี่ตกที่เขาขาดแล้วก็ขึ้นที่หน้าพระราชวัง
ครับ ครับ เดี๋ยวนะพระราชวังใช่ไหมที่สวยๆใช่ไหมตรงนั้น
เพราะ ใช่ใช่คือเนี่ยจากเขารับคุณมาจากท่าเรือมาเจ้าพ่อเขาใหญ่คือจุดที่หนึ่ง
อือฮึ ครับ อือฮึ ใช่ครับ
จุดที่สองก็คือเนี่ย
ที่นี่
แลนด์มาร์ค
ครับ
นะช่องเขาขาดแล้วก็จุดที่สามก็คือพระราชวัง
ครับ ครับ อืมก็ไม่ไกลกันจากที่นี่เท่าไหร่ใช่ไหมประมาณกิโลครึ่งก็ไม่ไกลเท่าไหร่
นะคะ ใช่ ไม่กี่นาที
ใช่ครับ
นะเพราะว่า สีชังไม่มีไฟแดง
อืมใช่
ใช่ไหม สีชังไม่มีไฟแดงเหมือนอย่างพักที่พี่เนี่ยนุ่มน้ำหนูนาเงี้ย
อือฮึ
จะมาจากแต่ละที่แต่ละที่อ่ะจากนุ่มน้ำหนูนาไปเขาขาดไปพระราชวัง
ครับ อืม
5 นาทีขี่มอเตอร์ไซค์
อืมอืมฮึ
เนี่ยอย่างครั้งหน้า
คุณป้าแล้วผมสอบถามนิดหนึ่งนักท่องเที่ยวเนี่ยจะมากันส่วนมากเนี่ยเขาจะมากันประมาณช่วงเดือนไหน
ได้ค่ะ
ที่เยอะๆเลยอะ
เรื่อยๆ มันจะมีก็ long week
อืม
long week เขาก็จะมาเหมือนแบบวันหยุดเนี่ยศุกร์ เสาร์อาทิตย์จะมา2 วันวันที่สามเขาก็กลับกันแล้วแต่ไม่ได้แน่นหนา
อืม อืมอืม แล้ววันธรรมดาครับคุณป้า
เรื่อยๆค่ะ
วันธรรมดาก็เรื่อยๆ
ใช่
แต่ก็มีอยู่
พอมี
พอมีใช่ไหมอืมอืม
ค่ะมี ไม่ถึงกับเหงาเลยนะไม่ถึง
อืมอืมอืม
กับเหงาเลย
ครับครับเพราะว่า
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะไรกันแล้วแต่มันไม่ได้ถึงขนาดนั้นเพราะว่าไม่เคยมีปรากฏ
อืม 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 ครับ
ไม่เคยมีเลย
นักท่องเที่ยวก็มากันตลอดอะเนาะ
ใช่เพราะว่า
ครับผม
ด้วยความที่ว่าเราอยู่แล้วเราก็ช่วยกันดูแลด้วย
คุณป้าเล่าความเป็นมาของที่นี่ให้ฟังสักนิดหนึ่งได้ไหม
ที่ป้าอยู่พอทราบอะเนาะก็คือเป็นเหมือนแบบพระราชฐานชั้นนอกปะอย่างวังอยู่ตรงนู้นใช่ไหม
ครับผม อือฮึอือฮึ
มันเพราะว่าจริงๆแล้วสีชังเนี่ย
อือฮึ
คือไม่ใช่ว่าเพิ่งจะเกิดเหมือนอย่างกับชื่อช่องอิสยาภรณ์เขาขาด
ครับครับ
เป็นชื่อที่เสด็จพ่อรห้า
อือฮึ
ท่านทรงประทานตั้ง
อ๋อเหรอเป็นคนตั้งให้ใช่ไหมอืม
ใช่แล้วเนี่ยเด็กอย่างคุณขึ้นไปดูเนี่ยตรงนั้นน่ะเนี่ยพระ
อือฮึ อือฮึ อืม
พาที่ประทับที่เสด็จพ่อน่ะ
ครับ ครับ
จะมาชมพระอาทิตย์ตกตรงนี้
อื
คือสมัยก่อนคนสมัยก่อนต้องเรียนให้ทราบว่า
ม สมัยท่านที่ท่านมา
เดิน
รัชกาลที่ห้ามาเนี่ยท่านก็มาที่นี่ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
แล้วก็ที่วังเนี่ยคืออย่างจากที่คุณไปดู
ครับ
ตำนานนะ
ครับครับ
พระที่นั่งวิมานเมฆ
อืมฮึ
คงจะรู้จักนะ
รู้จักรู้จัก
อ่ะพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติมาเอาของบ้านเราไปนะ
อืม ครับ อ๋อหมายถึงว่าของประดับหรือว่าไม้คงอ๋อ
ไม่ใช่เป็น พระที่นั่งวิมาน ย้ายไปใช
ย้ายไปที่นู่นเลยอ๋อแสดงว่าที่นี่เก่าแก่จริง
่ อ่ะแล้วเดี๋ยวคุณไปวังนะพี่ถึงบอกว่าเสียดายว่ามาสีชังจริงแล้วอะ
อือฮึ อือฮึ
มาถึงช่วงบ่าย
อือฮึ
สมมติวันนี้คุณมาบ่าย
อือฮึ
คุณมาบ่ายปุ๊บคุณเก็บสัมภาระเข้าที่พัก
อือฮึ
แล้วคุณก็มาถ่ายรูปพระอาทิตย์ตกก่อน
อือฮึอืม
นะรุ่งขึ้นตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้นที่วัง
อือฮึ อือฮึ
และช่วงเวลานั้นน่ะเราก็ยังมีเวลาที่จะเที่ยวรอบเกาะได้
อื มเสียดายเลยรู้งี้มาค้างคืนซะก็ดี
อืม อ่าค่ะ
นะเรานึกไม่ถึงไงก็เลยรีบมารีบมาเลย
ไม่นึกอยากมาก็มาอ่าไม่เป็นไร
แต่ไม่เป็นไร งวดหน้ามาใหม่
มามามา
นะครับ
มาแล้วก็ป้าก็มีห้องพักนะห้องพักของป้าเนี่ยอ่าใช่
อืม อืมได้ได้เดี๋ยวจะมาหาป้าเลย
แม้กำลังคุยกับป้าอีทอย่างสนุกสนานเลยนะครับพอดีสามล้อมารับแล้วเลยต้องไปต่อนะฮะบอกแกแล้วครับเดี๋ยววันหลังจะมาคุยด้วยใหม่แต่แกคุยสนุกมากๆเลยนะฮะแกเปิดร้านอาหารอยู่ที่จุดชมวิวนั่นแหละนะครับนะใครไปนะครับให้ไปหาป้าอีทเลยนะครับชื่อร้านว่าชมตะวันนะครับอาหารอร่อยสุดๆใน3โลกเลยนะครับหรือว่าเราหิวก็ไม่รู้นะฮะจึงต้องบอกลาป้าอีทก่อนเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กันที่ เขาเรียกว่าพระตำหนักใช่ไหมคุณมัม พระตำหนักจุฑาธุชนะครับ พระราชฐาน นะครับหรือว่า พระตำหนักของสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นั่นแหละนะครับที่สร้างไว้ตรงเนี้ยนะครับ ค่อนข้างที่จะตอนนี้น้ำมันลงฮะมันก็ความสวยงามก็จะอาจจะลดหายลงไปสักหน่อยหนึ่งนะครับเนาะแต่เขาบอกว่าต้องรอให้เย็นๆสักนิดนึงนะครับเนาะแล้วก็ ตัวน้ำเนี่ยจะขึ้นมาแล้วก็มันก็จะทำให้สวยงามมากๆนะครับ เรือนนะฮะมีทั้งหมด 3 หลังนะครับเนาะที่เป็น ยื่นลงไปในทะเลนะครับ ก็ สวยงามอยู่นะครับ
นั่งพักผ่อนให้จิตใจสบายนะครับกับครั้งแรกที่ได้มาตื่นตาตื่นใจมากๆกับสถาปัตยกรรมเก่าๆแล้วก็ธรรมชาติที่ลงตัวนะครับอย่างสวยงามเลยนักท่องเที่ยวที่มาถ่ายรูปกันนะครับแล้วก็ยังมีการถ่ายเวดดิ้งกันด้วยนะครับพระจุฑาธุชราชฐานนะครับเป็นพระราชวังบนเกาะแห่งเดียวในประเทศไทยเลยสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับโดยเริ่มสร้างอาคารที่พักต่างๆตั้งแต่ปีพ.ศ. 2432 นะครับแล้วก็ใช้เป็นที่ประทับแปรพระราชฐานนะครับของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและก็พระราชวงศ์จนกระทั่งเกิดกรณีพิพาทระหว่างไทยกับฝรั่งเศสในรศ. 112 ซึ่งมีกองทหารบุกขึ้นที่เกาะสีชังแล้วก็ปิดอ่าวนะครับการก่อสร้างพระที่นั่งพระตำหนักต่างๆก็ยุติลงนะครับในปีพ.ศ. 2435 นะครับโปรดให้รื้อถอนสิ่งก่อสร้างต่างๆไปสร้างที่อื่นนะครับตั้งแต่นั้นมาเป็นอันยกเลิกพระราชวังที่เกาะสีชังเลยครับ 4 โมงเย็นได้เวลากลับแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นทริปที่ดีอีกหนึ่งทริปแล้วก็มีความสุขมากๆได้ทั้งทำบุญแล้วก็ได้ท่องเที่ยวนะครับกับบรรยากาศดีๆนะครับสัญญาว่าเราจะกลับมาใหม่เมื่อเราพร้อมนะครับคลิปหน้าเราจะไปปลูกป่าชายเลนกันที่ปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับเจอกันวันที่ 4 ที่ 5 นี้คลิปนี้มาลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะครับจะมีคลิปดีๆมาฝากกันเสมอเลยนะครับไปละสวัสดีครับ